สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับคาวหวานจานโปรดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำปังป๊อปเนยกระเทียมกันนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาตัดขอบขนมปังแล้วก็หั่นขนมปังเป็นลูกเต๋ากันนะคะ โดยใช้มีดฟันเลื่อยนะคะ เราก็จะมาตัดขอบโดยการสไลด์โดยการไม่กดมีดนะคะ ค่อยๆถูมีดไปมานะคะ เพื่อให้ขอบขนมปังของเราเนี่ยสวยแล้วก็ขนมปังไม่ยุบตัวนะคะ เมื่อเราหั่นขนมปังได้แล้วนะคะ เราก็จะนำขนมปังที่หั่นไดนะคะ ที่เป็นลูกเต๋านะคะ มาผึ่งตากลมนะคะ หนึ่งคืน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลานะคะ ก็ใช้วิธีเดียวกันกับที่เราทำได้เลยนะคะ ก็คือนำมาอบนะคะ โดยใช้ไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ที่เราใช้ไฟอ่อนนะคะ เป็นเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ขนมปังเราขึ้นสีนะคะ เราแค่ไล่ ความชื้นในขนมปังออกนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็จะนำเนยนะคะ วางไว้อุณหภูมิห้องนะคะ ตีกับ เกลือนะคะ ให้ขึ้นฟูเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อเนยเราขึ้นฟูแล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ เนยของเราจะมีสีขาวขึ้น แล้วก็มีความฟูขึ้น แล้วก็ปริมาณเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เราตีจนเนยขึ้นฟู แล้วก็เกลือละลายเข้ากับเนยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องตีนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะใส่พาสลีย์ลงไปค่ะ พาสลีย์ของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อมาถุงใหญ่เนี่ย เราจะใช้ไม่หมดนะคะ เรามีวิธีทำให้พาสลีย์ของเราเก็บไว้ใช้ได้นานเป็นเดือนนะคะ โดยการนำพาสลีย์นะคะ มาสับละเอียดนะคะ แล้วเราก็นำ ผ้าขาวบางนะคะ บีบแล้วก็ เอาน้ำออกนะคะ แล้วเราก็ผึ่งแผ่ไว้บนกระดาษทิชชู่นะคะ เป็นเวลา หนึ่งถึงสอง วันจนกว่ามันจะแห้งสนิทดีนะคะ เพื่อนๆก็นำ พาสลีย์ของเราเนี่ยเก็บใส่กระปุกปิดฝาให้สนิทไว้ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ หลายเดือนเลยค่ะ ค่ะ เรามาตั้งกระทะนะคะ ไฟอ่อนนะคะ ถึงไฟกลางนะคะ ให้เนยเนี่ยละลายแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟไว้ค่ะ เรานำขนมปังที่เราอบแล้วนะคะ มาเทใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราจะไม่ตั้งเนยให้ละลายทั้งหมด เพราะเนื่องจากว่าถ้าเนยละลายทั้งหมดนะคะ เวลาเราใส่ขนมปังลงไปเนี่ย อันที่โดนเนยข้างล่างเนี่ยก็จะดูด เนยเข้าไปหมดเลยนะคะ ซึ่งด้านบนเนี่ยก็จะไม่โดนเนยเคลือบลงไปนะคะ เราก็จึงทำแบบวิธีนี้นะคะ โดยการให้ละลายแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆก็คลุกเคล้าขนมปังให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆเปิดไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ เนยเนี่ยละลายดีนะคะ แล้วก็เคลือบทั่วกันหมด ทุกๆชิ้นนะคะ หลังจากนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ เทใส่ถาดพักไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาทำ ขั้นตอนของการทำน้ำตาลเคลือบขนมปังอีกทีหนึ่งนะคะ เรานำน้ำตาลนะคะ ใส่ในกระทะเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ตั้งไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถคนได้นะคะ แต่อย่าคนมากนะคะ เพราะจะทำให้น้ำตาลของเราเป็นผลึกค่ะ เมื่อน้ำเชื่อมของเราเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราคนเนยให้ละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็ตั้งให้เดือด แล้วก็สังเกตความข้นของน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตไม่ถูกนะคะ ใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดนะคะ น้ำเชื่อมของเราจะมีความหนืดแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้สายตาดูนะคะ แต่ถ้าใครที่สังเกตไม่ถูกนะคะ เราใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดนะคะ ในอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้า องศานะคะ แล้วก็นำขนมปังที่เราคลุกกับเนยไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย มาใส่แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็นำไปอบได้เลยค่ะ ในไฟอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆต้องสังเกตดูนะคะ สีขนมปังว่าได้หรือยังนะคะ ดูนะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ หรือเป็นสีเหลืองทองนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะ เรามาพักไว้ให้เย็นนะคะ ขนมปังของเรานะคะ จะมีความกรอบนะคะ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยแห้งสนิทนะคะ เคลือบติดอยู่ที่ขนมปังเลยนะคะ เรามาใส่กระปุกกันนะคะ กระปุกที่เราจะใช้นะคะ จะมี ฝาปิดนะคะ ที่กันลมเข้านะคะ เราต้องใช้ตัวนี้นะคะ เพื่อทำให้ขนมปังของเราเก็บได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ เราจะใส่ในกระบอกนะคะ ปริมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตร นะคะ ขนมปังที่เราใส่ลงไปเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบห้า กรัมนะคะ ทั้งหมดจะได้ทั้งหมด สิบ กระปุกนะคะ เพื่อนๆจะใส่กันชื้นลงไปช่วยให้ขนมเราเนี่ยไม่เหม็นหืนนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ขนมเราจะได้เก็บได้นานขึ้นนะคะ เรามาดูต้นทุนของขนมชนิดนี้กันนะคะ ขนมชนิดนี้นะคะ จะมีกระปุกนะคะที่แยกออกมาจากค่าอื่นๆนะคะ เราจะไม่รวมค่าบรรจุภัณฑ์ลงไปใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเนื่องจากว่ากระปุกที่ใส่เนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ กระปุกที่กันลมเข้านะคะ จะอยู่ในช่องลำดับหมายเลขเก้านะคะ เราจะแยกเป็นจำนวนชิ้นเลยนะคะ ว่าเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ จะไม่รวมอยู่ในค่าอื่นๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะค่าอื่นๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่องสีเขียวนะคะ จะเป็นค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่าเครื่องปรุงเท่านั้นนะคะ จะอยู่ที่ราคา สามสิบสี่บาทยี่สิบสตางค์นะคะ ต้นทุนบวกกับค่าอื่นๆในช่องสีม่วงนะคะ รวมแล้วนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทสิบเก้าสตางค์นะคะ ต้นทุนของอาหารบวกกับค่าแรงในช่องสีส้มนะคะ รวมกันแล้วก็จะได้อยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์นะคะ ราคาขายของอาหารหรือขนมชนิดนี้นะคะ จะอยู่ที่กระปุกละ สี่สิบห้า บาทนะคะ ทั้งหมดได้ สิบ กระปุกนะคะ จะอยู่ที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ กำไรจากการขายขนมชนิดนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปด บาท หรือถ้าเฉลี่ยมาเป็นกระปุกนะคะ ก็จะได้กำไรอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทแปดสิบสตางค์นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ